กลับมาของหนังไทยภาคต่อที่วัยรุ่นรอคอยกว่า10ปียกระดับความเดือดเต็มระบบแบบทวีคูณกว่าภาคก่อนในไวเต้งนัเกเลงขาสั้นสองสั้นไม่เลยและนี่คือโฉมด้านเหล่านักแสดงเลือดใหม่ที่จะมาเสริมทับความเข้มขน้นและพุ่งพล่านให้กับภาคนี้ สวัสดีครับพวกเรานะครับมาจากแก๊งดีแต่หรือว่าแก๊งกระเกงดำนะครับจากภาพยนตร์เรื่องไว <White S 1> เป้งนัลเลงขาสั้นสองครับไว <White S 1> เป้งครับผมดูมาตั้งแต่ภาคหนึ่งนะครับตั้งแต่อายุเด็กๆประมาณ10บขวบครับ <S <S เป็นภาพยนตร์ของพี่โพธน,นนท์ที่รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะครับแบบมีพี่เป้งเป็นไอดอลในช่วงภาคแรกนะครับก็คือเป็นหนังนี่แบบคนดูเยอะมากวัยรุ่นนี่คือชอบกันมากคือตอนนั้นภาคแรกมันจะมีกำไรข้อมือแบบของพี่เป้งผมก็ซื้อใส่ตามแล้วก็ติดคลิปเลยไม่คิดนะว่าอนาคตแบบ จะได้มาเล่นหนังที่ตัวเองชอบมากๆครับเป็นอีกหนึ่งความฝันนะครับที่แบบอยากจะมาอยู่กับพี่นิกนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ได้มาอยู่กับเขาแล้วนะพี่เป้เงแม่งอะไรวะสิปีไปแล้วยังเล่ไม่จบหรอมันจะมีเรื่องราวต่างๆที่ทําให้พี่นิกเนี่ยจะต้องกลับมาใส่ชุดน,นักเรียนถ้ามันอยากเป็นนักเลงเธอก็สอนให้มันเป็นนักเลงที่ถูกต้องสิคือเรื่องดีเทลในเรื่องอะไรแบบนี้ครับมันมีอะไรมากกว่าการแบบเป็นโรงเรียน2กลุ่มใหญ่ๆมาตีกันนาต่างฝ่ายอะ่ะเรา่ามีเหตุผลของเขานั มันไม่ใช่แบบว่าเหมือนอยู่ยู่เหม็นที่หน้ากันแล้วก็ตีกันหนังในเรื่องนี้ทุกคนเนี่ยมีปัญหาของตัวเองครับยังไอ้นิวแม่ว่าต่อยมวยข้างถนนส่งเงินเลี้ยงน้องมันส่วนในซานต้าก็ทําผู้หญิงท้องต้อมเียวมันสะท้อนถึงปัญหาสังคมแล้วก็ชีวิตวัยรุ่นปัจจุบันมากเลยครับเป็นสตอรี่ที่รีเลทหรือว่าแบบว่าเชื่อมโยงกับวัยรุ่นในยุคปัจจุบันได้ง่ายครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัว กฎหมายเยาวชนที่อาจจะอ่อนแอเกินไปในมุมมองของหลายๆคนเด็ก 2>, 2คนนี้เนี่ยถูกแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยถึงแก่ความตายนะคะแต่เขายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับเขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่ <c oughs> ไม่ได้มีแค่ความสนุกจากนักเรียนตีกันแน่นอนมันยังมีเรื่องราวต่างๆมากมายให้ทุกคนได้ติดตามทุกคนจะต้องไปดูที่โรงภาพยนตร์เท่านั้นตัวอย่างในหน้าจอมือถือที่คุณดูอยู่นะครับมันไม่ได้มันและสั์ใจกับหนังเต็มเรื่องในโรงแน่นอนผมบอกเลยว่า ตึงถึงเสียวแน่นอนมาผมก็ขอฝากไว้เป้งนักเรยงขาสั้นสองเนี่ครับสำหรับคนที่มารับชมในโรงนะครับบอกเลยว่าได้ความคิดดีๆแล้วก็อัดถลุดในการดูหนังแน่นอนครับแถมยังมีนักแสดงอย่างรุ่นเก่ามาแจมด้วยนะครับก็คือแบบรวมทุกอารมณ์มาอยู่ในภาพสองยี่สิบสามตุลาคมนี้ครับเจอกันครับทุกโรงภาพยนตร์ครับผมไวเป้งนักเยงขาสั้นสองระดมผลทุกชั้นเรียนทุกเพศทุกวัยในโรงภาพยนตร์ยี่สิบสามตุลาคมนี้ ไว้เป้งนักเลงขาสั้นสองเรื่องที่ผ่านในเป็นกูที่สอนตั้งใจฟังคำนั้น